ไดมอนด์ ไดมอนด์กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม หืม ไดมอนด์กลับบ้านไหม กลับบ้านไหมลูก หืม หืม ไดมอนด์กลับบ้านไหมลูก หืม บ้านหนูไฮโซกว่าโรงแรมเลยนะ หืม หืม บ้านหนูอะ หืม เลือกเก่งจริงๆ เลย หืม เจ้าของก็ใจดีนะลูกนะ ใจดีรู้เรื่อง กลับบ้านนะลูกนะ กลับบ้านนะ อ่ะ กลับบ้านยัง ฮะ ยัง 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 เล่นก่อนแป๊บนึง กลับบ้านยัง หึ กลับบ้านนะ กลับบ้าน กลับบ้านยัง กลับบ้าน กลับบ้านยัง ยัง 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 <laughs> แกล้งแมว แกล้งแมว ไป คุณแม่รออยู่แล้ว เล่นให้หายเหนื่อยก่อน โอ้ย เล่นให้เหนื่อยก่อน จะได้นั่งรถสบายๆ นะลูกเนาะ เล่นให้เหนื่อยก่อน ก่อนกลับบ้าน